สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้มาพบกับช่อง Palmy Sakura Growing Now นั่นเองนะ วันนี้จะมาทำละครสั้นเรื่องฆาตกรบุกเมืองนั่นเอง มันจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยนะ คุณแม่ค่ะ หนูได้ข่าวนะคะว่าประมาณวันที่ 5 สิงหาค่ะแม่ จะมีฆาตกรมาบุกอะค่ะแม่ แล้ววันนี้ก็ตรงกับวันที่ 5 สิงหาพอดีเลยค่ะแม่ อ๋อจริงด้วยแม่ก็คิดไว้แล้วว่าฆาตกรต้องมาแน่นอน กลางคืนเราไม่ต้องอาบน้ำก็ได้นะค่ะค่ะค่ะแม่ไม่อยากอาบเพราะมันน่ากลัวทั้งหนาวฆาตกรก็จะบุกเมืองมาหาเรานะคะแม่ เหมือนฆาตกรบุกเมืองเลยค่ะแม่ แม่ค่ะไปกินข้าวกันไหมคะ ได้เลยจ้ะลูก ไปแม่กินข้าวกันจ้ะลูก แม่เราย้ายมาคฤหาสน์หลังใหม่เลยนะเนี่ยแม่ ใช่ไงจ๊ะลูกคฤหาสน์ใหม่แม่ซื้อมาสวยไหมล่ะ สวยมากเลยค่ะแม่ แน่นอนสิมันต้องสวยอยู่แล้วแหละลูก แม่หนูกินแล้วเหรอเนี่ย พอดีหนูไปตักเพิ่มมาค่ะแม่กินไม่ค่อยอิ่มจ้ะลูก อร่อยมากเลยค่ะแม่ ฝีมือแม่นี่คือแบบอร่อยมากเลยค่ะจ้ะลูกอร่อยกินเยอะนะ ค่ะ จริงสิแม่ วันหลังอ่ะ หนูจะต้องไป ทำงานที่ต่างประเทศอะค่ะแม่ เอ้าเหรอ แล้วแม่อยู่คนเดียวได้ปะคะ ได้สิจ้ะลูก อย่าลืมไปซื้อของอร่อยมาให้แม่ด้วยค่ะ แม่เรารีบๆกินกันดีกว่านะคะแม่เราจะได้ไปดูบนบ้านเราหนูอยากดูจะแย่แล้วค่ะ จ้ะลูก ณตอนกินข้าวเสร็จ แม่กอดกันดีกว่าค่ะ เพื่อเราก็กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ เจอลูก ไปแม่เรามาดูบ้านของเรากันดีกว่าก่อนจะมืดเราจะได้เข้าไปดูห้องนอนโปรดของเราค่ะ ค่ะแม่ แม่ห้องนี้สวยจังเลยห้องอะไรเหรอคะแม่ เห็นเขาบอกว่าเป็นห้องนั่งเล่นนะจ๊ะลูกค่ะ มีที่ปูนไว้ด้วย ข้างนอกก็ดอกไม้น้ำพุสวยมากเลยเจ้าลูกแม่ชอบ แม่ชอบหนูก็ชอบแม่ก็ดีใจแล้วค่ะ แม่เรามาดูชั้น2กันดีกว่านะคะแม่บ้านหลังนี้ มีทั้งหมด3ชั้นนะคะใช่แต่ลูกแม่ก็รู้แล้ว แม่ดูชั้นที่2ตรงห้องนั้นสิสวยมากเลยค่ะ มี ประดับเลยค่ะ เขาน่าจะประดับเพิ่มเติมนะคะแม่ใช่จ้ะลูกอุ้ยแม่ห้องนี้ถูกใจหนูมากเลยอ่ะ สวยแม่อ๋อมันไม่มีห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่กับห้องนอนทุกห้องเลยนี่ค่ะแม่ใช่แล้วจ้ะลูก อ๋อค่ะ โหแม่ที่ชมวิวก็ไม่มีอะไรเลยนะคะเนี่ยแม่ ใช่จ้ะลูกณตอนบ่าย เฮ้ยบ่าย 1แล้วสินะคะแม่ อุ้ยห้องนี้ถูกใจแม่มากเลยลูกอ๋อก็ถูกใจหนูเหมือนกันค่ะงั้นเรานอนห้องนี้นะคะแม่จ้ะลูกเดี๋ยวเราไปดูข้างบนก่อนเนาะดูข้างบนก่อนเนาะลูกค่ะ แม่บันไดสูงมากเลยแต่เราก็ดีกว่าเรา ไม่มีบันไดขึ้นแล้วนะแม่ใช่จ้ะลูก แม่นี่ห้องอะไรอ่ะอ๋อเขาบอกว่าเป็นห้องสัตว์เลี้ยงไว้ให้เราเลี้ยงแล้วก็ให้เขานอนในกรงไงจ้ะลูกอ๋อค่ะ ห้องสุดท้ายเลยเป็นห้องของผู้ชายนะลูกเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน โหที่ชมวิวชมข้างนอกชมดูดาวแบบนี้ลูกอ๋อใช่ค่ะ นี่ไงห้องนอนของผู้ชายห้องเราก็มีห้องน้ำนะคะแม่เนี่ย สวยอ่ะ ใช่ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวน้องชายหนูก็จะมาแล้วนะลูก อ๋อค่ะ โอ้ห้องสมุดหนูชอบมากเลยค่ะแม่ถ้าลูกชอบแม่ก็ชอบนะค่ะณตอนเย็น เฮ้ยแม่ เฮ้ยแม่เย็นแล้ว ใช่จ้ะลูกมันเย็นแล้วนะ ดูสำรวจบ้านจนเย็นเลยนะลูก อ๋อค่ะขอโทษนะคะแม่ไม่เป็นไรจ้ะลูก แม่บ้านว่างจังเลยค่ะแม่อยากแต่งเพิ่มอยากแต่งเพิ่มก็ขอเขาแต่งนะจ๊ะลูกอยากแต่งเพิ่มอ่ะ บ้านหลังนี้เรา แม่โอนเป็นบ้านส่วนตัวเลยนะแม่ไม่ผ่อนเลยนะแม่จ่ายแบบรวดเดียวเลยนะลูก ค่ะแม่โอ้โหแม่รวยอ่ะถ้าแม่รวยลูกก็รวยเหมือนกันแหละค่ะ นี่ลูกมื้อเย็นเรากินไก่อร่อยไหมลูกอร่อยมากเลยค่ะแม่มื้อเย็นหนูชอบฝีมือแม่มากที่สุดเลยค่ะ ว่าแต่ แม่บอกว่ามันอร่อยลูกก็บอกอร่อยอย่างนี้แหละน้ำจิ้มเป็นไงลูกน้ำจิ้มที่แม่ทำโอ้โหอร่อยมากเลยคุณแม่ไก่ก็อร่อยแม่ทอดอร่อยที่สุดในโลกแหละ เฮ้ยขอบคุณนะลูกค่ะแม่ไม่เป็นไร จริงสิแม่ว่าแต่น้องชายเราจะมาหาวันที่เท่าไหร่คะแม่ น่าจะนานเลยนะลูก อ๋อค่ะ โอ้ยอร่อยมากเลย ค่ะ มันอร่อยมากเลยนะคะแม่ใช่ไงลูกณตอนกินข้าวเสร็จ แม่ พอเรากินข้าวเสร็จแล้วเรามาดูข่าวสารกันไหมคะแม่เออดีมากเลยลูกลูกชวนแม่คิดแบบนี้แม่ก็อยากดูเลยค่ะ แม่นั่งเลยค่ะได้จ้าจ้าลูก นั่งเลยแม่ แม่เลือกไม่ถูกเลยแม่จะนั่งไหน อ๋อแม่นั่งบนเดียวกันค่ะ วันนี้ขอชี้แจงนะคะจะมีฆาตกรนะคะบุกเมืองนะคะขอให้คนที่อยู่ในละแวก ทางภาคกลางนะคะระวังตัวไว้ด้วยนะคะ นี่แม่เราอยู่ภาคกลางนะ จริงด้วยลูกแล้วเขาบอกจังหวัดเราด้วยนะ คนที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะคะขอให้ระวังตัวไว้นะคะ เฮ้ยเราอยู่ปทุมธานีด้วยแม่ทำไงอ่ะ โอ้แม่น่ากลัว น่ากลัวอย่าออกจากบ้านนะกลางคืนไปลูกไปล็อกประตูกัน นะตอน1 ทุ่ม 1 ทุ่มแล้วนี่แม่ ไปแม่ไปล็อกประตูกันเร็วล็อกแน่นๆอย่าให้ฆาตกรมาได้ ล็อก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  โอเคแม่ล็อกแล้ว เราขึ้นไปนอนกันเถอะนะคะแม่จะลูกเราไม่ต้องอาบน้ำก็ได้หรอกค่ะแม่เพราะว่าถ้าเราอาบมันจะยิ่งเสียเวลาค่ะแม่แล้วฆาตกรก็จะบุกมาเห็นเรา จะลูก นอนห้องนี้แล้วกันนะแม่ จะลูก ปิดผ้าม่านด้วยค่ะนะคะแม่ค่ะ นี่ไงแม่โต๊ะทำงานของหนูใช่ไงจ๊ะลูกห้องสีน้ำเงินนั้นเป็นห้องของน้องชายหนูนะค่ะ นอนกันเร็วค่ะนอนกันเร็วค่ะแม่จ้าลูกณตอนฆาตกรมาบุกเมือง วันนี้ฉันจะฆ่าคนให้หมดเลย ใครไม่นอนฉันจะฆ่าให้หมดเลย นั่นไงคนในสวนสนุกคิดเหรอว่าจะมา ฆ่าฉันได้ เอ๊ะ เขาหายตัวไปไหนอะ นี่แน่ดูดูดูเข้าไปเลย ไม่นะ ช่วยฉันด้วย ฉันโดนเขาฆ่า
ใจเย็นนะเธอเธอไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย มีคนเห็นเราฆ่าแล้วเหรอ หนีดีกว่า ทำอะไรกับเด็กพวกนั้นน่ะ ฮะ ทำอะไรกับหมีคอตเทนฉันน่ะ ไปแล้ว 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 เอ๊ะ บ้านหลังนั้นนี่นะ เป็นคฤหาสน์ที่รวยมากๆเลย ฉันได้ข่าวว่าเจ้าของบ้านมีลูกสาวกับมีลูกชาย ลูกชายเขาไปเรียนที่ต่างประเทศ มีแต่ลูกสาวกับเขาที่อยู่แล้ว สามีเขาเป็นทำงานที่ต่างจังหวัดด้วย ทางสะดวกเราเลย <laughs> ณ ตอนเช้า แล้วฆาตกรก็โดนเผาไปเรียบร้อย ไม่นะ ที่มันเช้าแล้วเหรอไม่นะ ที่เรากลับมาที่บ้านเกิดเราแล้วเหรอไม่ฉันอยากฆ่าคนนะ เอ๊ะแม่เช้าอีกนะคะจ้าเมื่อคืนนะแม่เห็นฆาตกรด้วยนะแม่นอนไม่หลับเลยค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Palmy Sakura Cream นะด้วยนะทุกคน ช่องหลักคือช่องชุชนันเจริญสุขนะ แล้วช่องสอนทำก็คือซากุระสอนทำนั่นเองนะทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย